Presentation ของทาง KHP นะครับ
แก
สังเกตนะครับว่าตอนนี้เราได้ความร่วมมือจากทางบริษัทฟอร์ด
ได้ครับฟอร์ด
Ford Raptor
ฟอร์ดส่งรถแรปเตอร์ให้
ถูกตัวแดกน้ำมันชิบหาย
โอ้โหเหี้ยไอ้บ้าไม่ใช่
เปล่าครับคุณครับแล้วรถที่ไหนที่จะขายพี่
บอกว่า เนื่องจากว่า รถที่จะเหมาะกับภารกิจของ คนแบบพวกเราจริงๆเนี่ยต้องเป็นรถประมาณนี้ รถปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเรา
แรปเตอร์สู้กัน ทุกสถานการณ์แดกน้ำมัน แล้วรถที่ไหนแดกชิบหายไม่มี
บอกว่า รถเรื่องปกติได้ แรปเตอร์เนี่ยที่คนจะ
รู้สึกว่าคนรวยอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่ใช่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเฟอร์รารี่ก็เลือกเจ้าของ
นี่ก็เป็นการpresentation นะครับ นั่นนั่นนั่นรถเป็นรูไปเรียบร้อยไหม
เนี่ย
โอเค
ก็จะ
ตอนนี้ขอต้องใส่เกียร์ R ป่ะ
ขอโทษนะ
โอ้โห
โอ้ ย
มาหลบก่อนครับคนมาเยอะเป็นยังไงบ้างครับทุกท่าน